นีฮ่าววันนี้พวกเราชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหกโรงเรียนวัดไร่ขิงวิทยา มานำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศจีน ที่ได้รับความนิยมมากด้านการท่องเที่ยว และยังมีประวัติที่น่าสนใจและให้ความรู้อีกนะคะ สมาชิกมี ห้า คนดังนี้ หนึ่ง นางสาวนริศราแสงอนงค์เลขที่ ยี่สิบสี่ สอง นางสาวพิราวรรณ นาพุก เลขที่ ยี่สิบห้า สาม นางสาวสุนิสาศรีธรรม เลขที่ ยี่สิบเจ็ด สี่ นางสาวสุพัชชาสุวรรณวงศ์ เลขที่ ยี่สิบแปด และ ห้า นางสาวอัตชนกคุณทอง เลขที่ ยี่สิบเก้า ขอนำทุกท่านรับชมและรับฟังสิ่งที่จะมานำเสนอดังนี้นะคะ
หยางโจว เมืองศูนย์กลางศิลปวัฒนธรรมสมัยโบราณ หยางโจว เป็นเมืองเก่าแก่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สองพันสี่ร้อย ปี และเคยเป็นหนึ่งในเมืองพาณิชย์ที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดของจีน โดยเฉพาะในสมัยราชวงศ์สุยและราชวงศ์ถัง เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจและวัฒนธรรม และท่าเรือที่สำคัญของการค้าขายต่างประเทศตั้งแต่เวลาโบราณ ปัจจุบัน เมืองหยางโจวเป็นเมืองระดับจังหวัดในมณฑลเจียงซู ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำแยงซีทางตอนเหนือ บริเวณคลองจักรพรรดิ ติดกับแม่น้ำแยงซีเกียง มีชายแดนทางตะวันตกเฉียงใต้ติดกับนครหนานจิง ทิศเหนือติดกับเมืองหวายอัน ทิศตะวันออกเฉียงเหนือติดกับเมืองเหยียนเฉิง ทิศตะวันออกติดกับเมืองไทโจว และตรงข้ามฝั่งแม่น้ำแยงซีไปทางทิศใต้คือเมืองเจียนเจียง
หยางโจว เป็นหนึ่งในเมืองอันเก่าแก่ของประเทศจีน เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า สองพันสี่ร้อย ปี ในอดีตเคยเป็นหนึ่งในเมืองทางพาณิชย์ ซึ่งมีความเจริญรุ่งเรืองที่สุดของจีน เป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจและวัฒนธรรม รวมทั้งเป็นท่าเรือแห่งสำคัญของการค้าขายกับต่างประเทศตั้งแต่สมัยโบราณนานมา ปัจจุบันเมืองหยางโจวได้กลายมาเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาอีกเมืองหนึ่ง เป็นเมืองขนาดใหญ่อันดับแปดของจีน มีประชากร ห้าแสนคน และมีพื้นที่ หกพันหกร้อยสามสิบแปด ตารางกิโลเมตร Surrender Wetland เป็นทะเลสาบอันมีความสวยงามชวนตะลึง ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติฮั่นจีจังของเมืองหยางโจว ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เป็นอีกหนึ่งศูนย์กลางประวัติศาสตร์ของเมือง มีธารน้ำพุยาวไหลผ่านทะเลสาบ มีลานระเบียงรูปสี่เหลี่ยม ซึ่งสามารถเดินเล่นไปมาพร้อมยืนชมความสวยงามของทะเลสาบได้ รอบๆทะเลสาบเป็นสวนสาธารณะ รวมทั้งมีแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่ง ได้แก่ เจดีย์ดอกไม้โลตัส เจดีย์ขาว ภูเขาทองเล็ก ชานชาลา ในอดีตเคยเป็นสถานที่พักผ่อนแห่งโปรดปรานของจักรพรรดิเฉินหลง ท่านทรงปลื้มการตกปลา ณ จุดนี้
ทะเลสาบโสสีหู อีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่ตั้งอยู่ด้านตะวันตกเฉียงเหนือของนครหยางโจว มณฑลเจียงซู ประเทศจีน ในภาษาจีน สีหู แปลว่า ทะเลสาบด้านตะวันตก โส คือผอม โสสีหู คือ ทะเลสาบตะวันตกที่ผอม เพราะทะเลสาบนี้ยาวมีเนื้อที่แคบ ภาษาจีนเรียกแคบว่า ผอมยาว เลยตั้งชื่อทะเลสาบนี้ว่าทะเลสาบสีหูผอม หรือทะเลสาบตะวันตกที่ผอม โดยทะเลสาบที่คดเคี้ยวน่ารักนี้มีทิวทัศน์ทำนบริมทะเลสาบต้นหลิว ภูเขาทองน้อย หอชมจันทร์ สะพานห้าศาลา พระเจดีย์ขาว สะพานยี่สิบสี่เสา ระเบียงยาวริมทะเลสาบเป็นต้น ทิวทัศน์ที่เรียงรายเป็นแนวยาวสองฟากฝั่งทะเลสาบนี้เสมือนดังภาพพู่กันจีนที่วาดวิวธรรมชาติอันสวยสดงดงาม ทะเลสาบที่วกวนเลี้ยวลดยืดขยายเป็นแนวยาว คล้ายกับผ้าคาดเอวของนางฟ้า มีเสน่ห์น่าชมอย่างยิ่ง ทะเลสาบโสสีหู ยาว สี่จุดสาม กิโลเมตร มีเนื้อที่สำหรับดำเนินการท่องเที่ยว สามสิบ กว่าเฮกตาร์ ทิวทัศน์ทะเลสาบในลักษณะทำนบสะพานเกาะ ประกอบเป็นทัศนียภาพสวนอุทยานที่มีเอกลักษณ์แปลกใหม่ ทิวทัศน์ที่โดดเด่นยอดเยี่ยมมีทำนบยาวริมทะเลสาบ ภูเขาทองน้อย หอชมจันทร์ และสะพานห้าศาลาเป็นต้น ทำนบยาวริมทะเลสาบ ตั้งอยู่ฝั่งตะวันตกของทะเลสาบ ยาวหลายร้อยเมตร ริมทำนบปลูกต้นหลิวหนึ่งต้น แล้วต้นท้อหนึ่งต้น สลับกันเป็นแนวยาว เมื่อถึงฤดูใบไม้ผลิ ต้นหลิวและต้นท้อผลิดอกออกใบเป็นทิวทัศน์สวยงาม ต้นหลิวทำนบยาวผลิใบเป็นหนึ่งในยี่สิบสี่ของทิวทัศน์ของนครหยางโจว เดินตามทำนบถึงสุดท้ายจะเจอประตู ลักษณะวงกลมที่มีอักษรจีนสองตัวเขียนว่า สียวน ซึ่งก็คือสวนตระกูลสี ในสวนที่มีสระน้ำใสสะอาดที่ปลูกดอกบัวริมสระมีเขามอ รูปทรงต่างๆ ยังมีต้นหลิวที่กิ่งใบหลิว เป็นช่อห้อยย้อยโบกพลิ้วโต้ลม เป็นวิวที่ดูแล้วชื่นใจ ภูเขาทองน้อย เป็นเกาะเล็กๆกลางทะเลสาบ บนยอดเขามีศาลารับลมหลังหนึ่ง นับเป็นจุดสูงสุดของทะเลสาบ หอชมจันทร์ เป็นอาคารที่สร้าง ณ ริมทะเลสาบ ฝาผนังสี่ด้านเป็นหน้าต่างแกะสลักลวดลาย ข้างหลังหอของข้างหลังของหอ เป็นสวนดอกอบเชย เมื่อถึงเดือนแปดตามปฏิทินจันทรคติจีน ดอกอบเชยจะบานสะพรั่ง พอเปิดหน้าต่างชมจันทร์คืนวันเพ็ญ กลิ่นดอกอบเชยโชยมาตามสายลมได้ เห็นพระจันทร์สองดวงทั้งบนท้องฟ้าและในผิวน้ำ เป็นทิวทัศน์ที่หายากมาก สะพานห้าศาลา สร้างในทะเลสาบโสสีหู เหมือนดังสายคดสายคาดเอวของทะเลสาบ บนสะพานมีศาลาห้าหลัง เป็นสะพานที่สวยและได้เป็นสัญลักษณ์ของทัศนียภาพแห่งนครหยางโจว แล้วโครงสร้างของสะพานคลาสสิกถูกหลักตามมาตรฐาน เสาศาลาสีเหลืองกระเบื้องหลังคาสีแดง ราวสะพานสีขาว เพดานศาลามีสีมีภาพเขียนสีลวดลายต่างๆแบบโบราณ
สถานที่ต่อไป ถนนตงกวน ถนนตงกวนเนี่ยตั้งอยู่บริเวณใจกลางเมืองหยางโจว มีแผ่นหินเป็นก้อนๆปูถนนหลัก เป็นถนนเก่าแก่ประวัติศาสตร์ที่เป็นลักษณะประจำเมืองหยางโจวมากที่สุด ถนนตงกวนมีความยาวทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง เมตร และยังมีท่าเรือทางทิศตะวันออก เป็นท่าเรือที่คึกคักที่สุดในสมัยราชวงศ์ถัง ท่าเรือแห่งนี้ทำให้เกิดการพัฒนาการค้าที่คึกคักของตลาดริมทางบนถนนตงกวน ปัจจุบันถนนตงกวนยังคงอนุรักษ์รูปลักษณ์ขั้นราชวงศ์หมิงและฉิงอยู่ มาถึงช่วงสุดท้ายของการนำเสนอแล้วนะคะ หวังว่าการนำเสนอวันนี้ท่านจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ